เรามาฟังในเรื่องของนักกีฬาสายแบก วันนี้เราจะเห็นว่าเราพูดถึงการแบก เวลาเราแบกของเนี่ยเราจะรู้สึก เริ่มเหมือนมีภาระใช่ไหมคะ แต่เวลาเราแบกอะไรที่หนักๆ เหมือนเรายกก้อนหินวันละก้อนมาอยู่ในมือใส่มาละก้อน ความหนักตรงนั้นมันจะเพิ่มขึ้น เราก็จะรู้สึกว่าร่างกายเรายกไม่ไหวแล้ว แต่วันนี้สิ่งที่กำลังจะบอกว่านักกีฬาสายแบกเนี่ยไม่ใช่แค่ใช้แรงกายในการฝึกหรือแบกยกของเพียงเท่านั้น แต่สิ่งสำคัญที่มันมีผลกระทบ ต่อในเรื่องของ ศักยภาพความสามารถในการฝึกซ้อมหรือแข่งขันของนักกีฬาคือมักจะแบกเรื่องที่ไม่สบายใจ ดังนั้นวันนี้สิ่งที่เรากำลังจะบอกว่าถ้าแบกแล้วมันหนักคำถามคือแล้วจะแบกทำไมคำถามคือแล้วทำไมคุณไม่วาง สิ่งที่มันหนักลงล่ะ คุณจะได้รู้สึกเบา คุณจะได้รู้สึกสบาย ดังนั้นวันนี้ แบกได้ก็แบก แต่ถ้ามันหนักเกินก็ให้วางไป เรามาดูว่าเรื่องอะไร แบกเรื่องอะไรที่ทำให้นักกีฬารู้สึก หนักทั้ง ร่างกาย หนักทั้งเรื่องของจิตใจ แบกแรกคือมักจะ แบกเรื่องราวในอดีต อดีตมีอะไรบ้าง อดีตที่เคยพ่ายแพ้จากการแข่งขัน มันเป็นความทรงจำที่ฝังติดมาเป็นภาพที่นึกถึงตลอดและทำให้เรารู้สึกท้อและถอย และไม่กล้าเดินต่อไปข้างหน้า นี่คือการแบกเรื่องราวในอดีต อดีตที่เคยล้มเหลว อดีตที่เคย เสียใจ อดีตที่เคยผิดหวัง หรือความทรงจำแย่ๆที่ผ่านมา แต่มันไม่ยอมผ่านไป นั่นคือสิ่งที่เราแบกมันไว้ ดังนั้น เหมือนพื้นที่น้ำมันเราใส่ น้ำปกติเนี่ยเป็นน้ำใสที่เราจะดื่มถูกต้องไหมคะ แต่ถ้าเราแบกเรื่องที่มันแย่แล้ว เหมือนกับเป็นน้ำที่น้ำเสีย เราเอาน้ำเสียมาใส่เรื่อยๆ ในแก้วที่มันมีน้ำสะอาดอยู่ น้ำสะอาดก็จะถูกล้นออกไป น้ำเสียก็จะมาทดแทนที่น้ำสะอาด และน้ำที่มันเสียมาทดแทนในทุกๆวัน ถ้าเราแบกทุกวันถูกต้องไหมเราไม่ยอมถ่ายน้ำเสียออกน้ำเสียก็จะเต็มแก้ว จากน้ำใสก็จะเป็นน้ำเสียหรือน้ำสีดำนั่นเอง นั่นคือบอกว่าถ้าคุณไม่รู้จักปล่อยวาง ถ้าคุณไม่รู้จักที่จะสลัดบางเรื่องราวที่ทำให้คุณรู้สึกแย่ๆ มันก็จะทำให้คุณเป็นนักกีฬาที่มีร่างกายที่ไม่พร้อมต่อการฝึกซ้อมและแข่งขัน โอเค คุณก็จะไม่ฟิต ไม่ฮึกเหิม ไม่กระตือรือร้น และจิตใจของคุณก็ย่ำแย่ทำให้คุณรู้สึกแบบburn out หรือไม่อยากเล่น หรืออยากเลิกเล่นทันที นี่คือสิ่งที่ ยิ่งแบกก็จะยิ่งทุกข์ สิ่งที่จะหยุดทุกข์ของคุณได้คืออะไร หยุดแบกแล้วก็ปล่อยวางไป และทำให้ตัวเองมีความสุขในแต่ละวัน และเดินต่อไปข้างหน้าด้วยความมั่นใจด้วยความภูมิใจและความสุขสนุกของการเป็นนักกีฬานั่นเอง ใครที่ชอบคลิปนี้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ที่ YouTube Channel Dr. Wow Sports Expert.
แล้วพบกันค่ะ